งานมงคลเนาะเพราะฉะนั้นก็ได้มาเขาเรียกเอาขันหมากมาเกย เอาลูกเขยมา
เอาลูกเขยมาให้
มาให้จะเอาไหมเนาะเนี่ยไม่มันหล่อเงี้ยจะให้กลับคืนหรือว่าจะให้อยู่เนี่ย
เอากลับนะ จะเอาไปไม่ได้
หล่อขนาดนี้จะรับไหมเนี่ย
รับ ใจรับอยู่ ถ้าไม่รับก็จะเอากลับ
เนี่ยหลานย่านะหลานสุรินทร์นะเนี่ยจะรับไม่รับกันแล้วแต่นะ
รับ
ใช่ไหมอ้าวงั้นก็โอเคต่างคนต่างรักวันนี้ก็วันแห่งความรัก
โอเครับแล้ว เต็มใจรับ
ทั้งสมรักและสมหวัง ลงวงเล็บสมยอมด้วยเนาะ
โอเคด้วย
ถ้าไม่ยอมก็ไม่มาถึงวันนี้นะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็ได้เห็นกันทุกคนทุกผู้ทุกคนแล้วทุกท่านก็เห็นแล้วมาครบแล้วใช่ไหม
ยังไม่ครบ
มาครบไปยังครบแล้วครบแล้วสวยยัง
ขาดอยู่สองอย่าง ขาดหัวใจขาดหัวใจสองดวง
งามไหมยัง
ขาดหัวใจสองดวงไม่มามาไม่ครบ
นี่อยู่อย่างหนึ่งรวยยัง
ยัง
ยังไม่รวยอยากรวย
เอายังไงเนี่ยเอารวยก็รวยเอารวยเอารวย
วันนี้รวย รวย
เอารวยรวยแล้วพร้อมทุกอย่างแล้วนะอ้าวงั้นก็ทุกคนก็ได้พร้อมใจสมยอมกันทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย
รวยรวยวันนี้รวย ปลูกข้าวอีก
มาครบพิธีรีตองทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมเสร็จสับตามประเพณีโบราณเขานะ ได้มาเข้าตามตอกออกตามประตูนะมาตั้งแต่ ที่ไหนสุรินทร์เหรอ
ขาดหัวใจสองดวง ขอนแก่นบุรีรัมย์
มาตั้งแต่สุรินทร์โน่นน่ะขอนแก่นมาไกลมาถึง
สามจังหวัดอ่ะ จากน้ำมาเชียงใหม่เชียงรายอีกอุ้ยมาไกล
40ไร่เลย ตอนนี้เจ้าสาวไม่ใช่คนจนนะมีที่ดิน40ไร่ในกรุงเทพ
ใช่
นะอ้าวพร้อมแล้วฉะนั้นก็ขอแม่เจ้าสาวแล้วพ่อเจ้าสาวแม่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเอา
อ้าว
มาเอา ข้าวตอกดอกไม้มาโปรยรับขันหมากเลยเอาแม่จ๋าเอาโปรยเอาพ่อ
แม่ยกให้พ่อยกให้
โปรยแล้วก็โปรยเผื่อคนอื่นด้วยนะอย่าขยุ่มอย่าขย้ำเอาคนเดียวแบ่งปันกันไปนะแบ่งโปรยไปโปรยไป
โปรยไหนโปรยไหน
โปรยนะอย่าขยุ่มเยอะนะโปรยจากนี้ไป
โปรยไหน รับเลย
โปรยทีละหน่อยละหน่อยไปเผื่อ
ไอ้พ่อจับขันให้เข้า
บริวาร
เอา
โปรยโปรยเอาโปรยนั่นน่ะเอาละแล้วก็โปรยไปโปรยไป
นิดนิด
โปรยตลอดเลยใช่ไหม
โปรยไปเอารวยไหมรวยไหม
นิด
รวยไหม
รวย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 
รวยแล้ว
รวยรวยไหลมาเทมาเลย
ไม่
มาตรงนี้ด้วย
รวยรวย
รวยรวย
รวยรวยรวย เงินทองไหลมาเทมา รวยมหาศาล
พ่อไป
โปรยเงินโปรยเงินโปรย พ่อจ๋าแม่จ๋ามา
อ้วน เอาเลยไหม เอามาให้แล้ว
รวย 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 รวยอย่างเดียว
ไม่ได้นะ มันเป็นของ
รอก่อน
เลย
รอถ่ายรูปก่อน
รวยทั้งสองฝ่ายนะ
รวย
เฮง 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 รวย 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 มีแต่วันรวยนะ
โยนมา โกยมาเลย โกยมาเลยนะ
รวย เอารวยไหม รวยไหม
รวย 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 เฮง เฮง รวย ไหลมาเทมา
รวยเท่าไหร่
รวยไม่มีวันหยุด รวยทุกวัน
รวยเท่าฟ้าไหม
รวยเท่าฟ้า รวยล้นฟ้าเลย อ้าว
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ฝ่ายเจ้าหญิงเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เป็นอันว่าของที่ขันหมากมานี่นะ เสร็จแล้วเรามาแบ่งกันเนาะ เรารักกันนะ เราดีกัน เรารักกัน เราสามัคคีกัน เราแบ่งกันเท่าๆ กัน อย่าเอาเปรียบกันนะ เออ อ้าว อย่างนั้นก็แบ่งแยกไปยืนรับตรงหน้าประตูเลยนะ อย่าซ้อนกันนะคะ
ฝ่ายเจ้าสาวก็รับ ฝ่ายเจ้าบ่าวก็รับ